只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สิบสามเอกแห่งชุนชิว หลังเขามีป้ายสุสานทำจากหินเรียงรายดังพงพนา ป้ายศิลาตั้งเรียงรายทั่วผืนดิน มีอีกหลายป้ายกำลังสร้างขึ้น ส่วนมากเป็นป้ายเปล่า ยังไม่ได้สลักชื่อ ทว่าหลายร้อยป้ายรอบๆมีเจ้าของแล้ว ทั้งหมดร่างแบบอักษรด้วยชาติแดง ชื่อที่สลักบนป้ายเป็นทหารม้าทัพหลงเซี่ยงที่เสียชีวิตจากการต่อสู้กับทหารม้าเผ่าเชียง เมื่อปลายปีแรกของรัชศกเสียงโฝ โบราณว่า ลงด้วยหมึกดำเส้นแผ่กระจาย ลงด้วยหมึกชาติแดงเส้นนูน เนื่องจากหมึกแดงผสมชาติ เวลาเขียนบนแผ่นหิน หมึกจะมีแรงหนืดแรงก่อตัวมากกว่าหมึกดำธรรมชาติ เส้นไม่แผ่กระจาย และสีแดงยังตัดกับหิน สะดวกสำหรับช่างแกะสลัก ผู้เขียนร่างอักษรสำหรับป้ายศิลาเหล่านี้ คือสองลิปิกรที่เลื่องชื่อมานาน หนึ่งคือมีชง และอีกหนึ่งคือเผิงเฮ่อเหนียน ทั้งสองมาจากทางใต้และเหนือของเปยเหลียง จึงมีคำเรียกขานว่า เส้นเอ็นทางใต้กระดูกทางเหนือ เนื่องจากทั้งสองแข่งขันกันทางชื่อเสียง จึงวางท่าไม่อยากเสวนากับอีกฝ่าย ยิ่งกว่านั้นขณะที่สีเซียวยังอยู่ ทั้งสองก็ไม่ใคร่แยแสการเมืองการทหารของเปยเหลียง แต่เมื่อมีข่าวว่าโจรเปยเหลียงอ๋องจะตั้งป้ายศิลาสามหมื่น มีฉงเสนอตัวมาถึงเขาชิงเหลียงก่อน ถามอยู่หลายคำถาม เมื่อได้รับคำตอบ ก็รั้งอยู่บนเขาชิงเหลียง จากนั้นก็เขียนจดหมายให้เผิงเฮ่อเหนียน ใจความโดยคร่าวๆคือ เจ้าหลานกากเดนแซ่เผิง กล้ามาแข่งกันซึ่งหน้ากับท่านปู่อย่างข้าหรือไม่ จากนั้นเผิงเฮ่อเหนียนก็ขนสี่สมบัติในห้องตำราซึ่งเป็นดังกล่องดวงใจ เจ้นมาถึงเขาชิงเหลียง ปลูกกระท่อมอยู่ข้างๆหมี่ชง คู่แค้นเก่า กลับกลายเป็นเพื่อนบ้านกันในบ้านปลาย ตอนนั้น ขณะที่สองผู้เฒ่ากำลังประลอง หรือเรียกให้แม่นยำก็คือกำลังเถียงกันหน้าดำหน้าแดง ซ่งต้งหมิงรองขุนพลบัญชาการ ก็มอบกระดาษชุดหนึ่งให้พวกเขา บนกระดาษเขียนเพียงรายชื่อและสองเรื่องเรียบง่าย ชาตะเวลาใดที่ใด มรณะเวลาใดที่ใด สองผู้เฒ่าขณะร่างตัวอักษรด้วยชาติแดง ในใจยังคงคิดประชันขันแข่ง จนมีฉงเขียนมาถึงรายชื่อหนึ่ง จู่ๆน้ำตาก็ไหลนองหน้า หลิวหงอี้ เป็นเด็กหนุ่มอำเภอชุนซุยแห่งหลิงโจวของข้า ซุกซนดื้อรั้นเพราะเป็นลูกหลานตระกูลแม่ทัพ ข้ายังเคยด่าเขาว่าเสียแรงที่ชื่อหงอี้ เด็กคนนี้เพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ไฉนถึงตายไปเสียแล้วเล่า หลังจากนั้นหมี่ฉงและเผิงเฮ่อเหนียนก็ยิ่งเงียบงัน นอกจากสนทนากับนายช่างสลักป้ายศิลาตามแบบร่างแล้ว ก็ไม่ใคร่พูดจา วันนี้ สองผู้เฒ่าได้ข่าวว่าจะมีคนมาที่ป่าป้ายศิลา จึงรู้สึกตื่นเต้น พกถุงย่ามมาด้วยความรู้สึกสลับซับซ้อน พอวิ่งมาดู ก็เห็นเป็นเปยเลียงอ๋องมาเยือนด้วยตนเอง สองผู้เฒ่าไม่คุ้นชินกับมารยาทพิธี ดังนั้นยามทำท่าคำนับจึงออกจะเก้กัง สีเฟิ่งเหนียนรีบเข้ามาประคองสองผู้เฒ่า แต่ไม่ได้สนทนาอันใดมาก ลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนแบ่งกระดาษเซียนปึกนั้นเป็นสี่ส่วน เขาและซ่งต้งหมิงแบ่งไปคนละส่วน มีฉงและเผิงเฮ่อเหนียนรับไปอีกคนละหนึ่งส่วน ทั้งสี่คนเริ่มร่างอักษรด้วยชาติแดงอยู่เงียบๆ ด้านหลังของทั้งสี่คน เป็นนายช่างสลักป้ายศิลาที่เตรียมเครื่องมือพร้อมทำงานแล้ว ท่ามกลางแสงสนธยา เสียงเหล็กกระทบหินดังขึ้น สีเฟิ่งเหนียนและซ่งต้งหมิง เขียนเสร็จไวกว่าผู้เฒ่าทั้งสองครึ่งชั่วยาม รอจนมีฉงเขียนเสร็จเป็นคนสุดท้าย ท้องฟ้าก็มืดสนิทแล้ว สองมือหมี่ฉงเปลอะไปด้วยคราบชาติแดง ไม่สนใจจะปาดเช็ดสีหน้าท่าทางอ่อนล้า เดินมาอยู่ข้างกายสีเฟิ่งเหนียน ถามเสียงทุ้มด้วยน้ำเสียงตำหนิอย่างไม่ปิดบังว่า เหตุใดแต่ละแห่งในใจกลางโยโจถึงมีการศึก สีเฟิ่งเหนียนตอบด้วยเสียงเบา สายลับเดนตายของเปยหมั่งแทรกซึมเข้ามา ลอบสังหารขุนนางโยโจอย่างกำเริบเสิบสาน มีฉงชี้หน้าสีเฟิ่งเหนียนทันที กระทืบเท้าพลางกลด่ายกใหญ่ ตอนท่านพ่อท่านยังอยู่ เปยเหลียงก็มีมือสังหารลอบโจมตี แต่เหตุใดถึงถูกกันไว้นอกด่านเล่า ท่านเป็นเปยเหลียงอ๋องอย่างไรกัน ท่านไม่ใช่ยอดฝีมืออันดับหนึ่งหรอกหรือ วันวันดีแต่เบิ่งตามองคนเปยเหลียงตายไปอย่างนี้ หลังตายแล้วค่อยเก็บศพให้ จากนั้นก็มาเสแสร้งแกล้งทำสลักชื่อให้แบบนี้หรือ ซ่งต้งหมิงจะกล่าวโต้แย้ง แต่สีเฟิ่งเหนียนยกมือปราม ห้ามไม่ให้ซ่งต้งหมิงอธิบาย จากนั้นสีเฟิ่งเหนียนก็มองหมี่ฉงแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงขออภัย เป็นข้าทำได้ไม่ดี เผิงเฮ่อเหนียนไม่ใจร้อนยังหมี่ฉง แต่ก็คนเคือง ทว่ายังช่วยกระตุกแขนเสื้อของหมี่ฉง เมื่อสีเฟิ่งเหนียนเดินจากไปไกลแล้ว หมี่ฉงที่มีสีหน้าบึ้งตึง ก็ร้องเพ้ยใส่เงาหลังของสีเฟิ่งเหนียน จากนั้น เขวี้ยงแท่นฝนหมึกมูลค่าล่มเมืองกับพื้น ข้าไม่เขียนแล้ว เปยเหลียงก็ไม่อยู่แล้ว จะไปเจียงหนัน ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ จะเขียนห้าพยางค์ว่า สีเฟิ่งเหนียนเจ้าลูกเต่าทุกวัน ไม่นานนักซ่งต้งหมิงก็เดินกลับมา เห็นหมี่ฉงยืนหลับตาอยู่ที่เดิม เผิงเฮ่อเหนียนนั่งยองถอนหายใจอยู่กับพื้น ไม่มีผู้ใดเก็บแท่นฝนหมึกนั้น ซ่งต้งหมิงจึงก้มลงเก็บคืน และไม่รีบร้อนคืนให้เจ้าของ แต่มองไปทางยอดเขา เอ่ยเสียงทุ้มว่า ผู้อาวุโสทั้งสอง คงไม่เคยได้ยินชื่อหวงชิงฉายาเจี้ยนชีจิน และปรมาจารย์ทงเหรินของสำนักหมากกระบี่คีตะ ว่าเป็นใครและเก่งกาจอย่างไร ยิ่งไม่เคยเห็นมังกรแท้ อันที่จริงข้าเองก็ไม่เคยเห็นด้วยตา แต่ข้ารู้มาสองเรื่อง เรื่องแรก คือหวงชิงตายที่หลิวโจว มังกรแท้ที่เปยมังเลี้ยงออกมาก็ไม่เห็นแล้ว ทำให้ผู้ฝึกปราณหลายร้อยที่แฝงตัวในเมืองซีจิงของเปยมัง ตกตายสิ้นไปด้วย เรื่องที่สอง คือที่นี่มีสองป้ายศิลาที่เกือบจะได้สลักสองชื่อ ให้พอดีว่าแซ่สี สองชื่อนั้นคือสีเฟิ่งเหนียนและสีหลงเซียง ซ่งต้องหมิงหมุนตัวมา มอบแท่นฝนหมึกคืนให้หมี่ชง ยิ้มอย่างเปิดเผย หากวันใดไม่มีเป่ยเหลียงแล้วจริงๆ บนป้ายศิลาย่อมขาดชื่อสีเฟิ่งเหนียนไปไม่ได้ แน่นอนว่าต้องมีชื่อซ่งต้งหมิงคนนอกอย่างข้าด้วย ถึงตอนนั้นหวังว่าผู้อาวุโสมีจะเขียนชื่อให้อย่างเต็มใจ กล่าวจบแล้วซ่งต้งหมิงก็จากไปอย่างช้าๆ เผิงเฮ่อเหนียนจงใจไม่หันกลับไปมองใบหน้าแก่ชราของหมี่ชง งอนิ้วลองนับดู เหมือนเอ่ยกับตนเองว่า สีเฟิ่งเหนียนเจ้าลูกเต่า เอ๊ะ ไม่ถูกต้องสิเรามี เจ้าลองนับดู มันหกพยางค์ไม่ใช่ห้าพยางค์เสียหน่อย มีชงเก็บแท่นฝุ่นหมึกอย่างระมัดระวัง ค้อนตากลับ เอ่ยว่า มีชงเจ้าลูกเต่า ได้หรือไม่ห้าพยางค์พอดี เผิงเฮ่อเหนียนหัวร่อลัน ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดเจ้า ข้าเขียนอักษรศิลป์มอบให้ ว่าอย่างไร มีชงไม่สนใจว่าจะสุภาพหรือไม่แล้ว อับอายพานโกรธ กล่าวว่า เขียนกับผีเจ้านะสิ จากนั้น ทั้งสองไม่ได้รีบร้อนจากป่าป้ายศิลาไป แต่ไปพิจารณาอักษรที่นายช่างแกะสลักออกมาอย่างละเอียด เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ตามปกติแล้ว ต่อให้มีแบบอักษรร่างไว้ให้ ก็เกิดข้อผิดพลาดได้ เพราะความรู้ด้านการเขียนพู่กันของลิปิกรกับนายช่างต่างกันลิบลับ แม้ว่าหมี่ฉงและเผิงเฮ่อเหนียนจะไม่เรียกร้องมากนัก แต่ก็อยากทำให้ดีที่สุด ผู้เฒ่าทั้งสองคิดว่า นี่คือสิ่งดีสิ่งเดียวที่พวกเขาพอจะทำให้ได้ หมี่ฉงถือโคมไฟส่องป้ายศิลาไปทีละป้าย ก็ได้ยินเสียงเผิงเฮ่อเหนียน ตะโกนเรียกอย่างร้อนใจให้รีบข้ามไป หมี่ฉงคิดว่านายช่างคนไหนแกะสลักตัวอักษรผิดพลาด จึงวิ่งเข้าไปดู เห็นตาแก่เผิงนั่งยองถือโคมไฟส่องอยู่หน้าป้ายศิลา แทบจะแนบลูกตาเข้ากับป้ายศิลา ทำท่าเหมือนได้พบลายมือของอริยปราชญ์กนัน หมี่ฉงเข้าไปชุมมองด้วยก็เห็นว่า เป็นแบบร่างลายมือของสีเฟิ่งเหนียน ลายมือดีก็จริง แต่ไม่ถึงขั้นทำให้เผิงเฮ่อเหนียนแตกตื่นแบบนี้ เผิงเฮ่อเหนียนไม่หันหน้ามา ยื่นมือออกไปสัมผัสรอยแกะสลัก แล้วก็ก้นจ้ำเบ้าล้มลงกับพื้น หลับสองตาแน่น น้ำตาไหลออกจากดวงตา จึงโยนโคมไฟทิ้งแล้วยกมือกุมใบหน้า สีหน้าเจ็บปวดทรมานอย่างยิ่ง ชี้ไปที่ป้ายศิลาและตะโกนว่า เรามีจะลองดูใกล้ๆ เบิ่งตาดูให้ดี แต่จำเอาไว้ว่าอย่าจ้องนานเกินไป จำไว้ มีฉงชูโคมไฟขึ้น พิจารณามองอย่างละเอียด รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกกลูต้องหน้า เหมือนเผชิญหน้ากับเหวลึก เด่นชัดว่าไม่ใช่สาเหตุจากแบบร่างอักษรของสีเฟิงเหนียน แต่เป็นเพราะพลังฝีมือวาดมังกรแต้มในตาของผู้แกะสลักตัวอักษร มีฉงเริ่มปวดตา หลังจากหลับตาลงแล้วก็ส่ายหน้า เอ่ยว่า เริ่มและจบอย่างเด็ดขาด ดังดาบวิเศษเฉือนหยก ในเลยเป็นนายช่างธรรมดาแกะสลักออกมาได้ในเวลาอันสั้นแบบนี้ เป็นงานรังสรรค์จากเทพยดาโดยแท้ เผิงเฮ่อเหนียนนั่งขยี้ตากับผืน เอ่ยอย่างปลดปลง มีคนใช้นิ้วมือสลัก อธิบายได้เพียงเท่านี้แล้ว มีฉงเอ่ยยังคาดไม่ถึง ดัชนีแทนดาบกระบี่ ส่วนมากต้องเป็นปรมาจารย์มคายุทธถึงทำได้ ทว่าก็ต้องมีความชำนาญของแต่ละทักษะวิชา โลกล่าในตอนนี้ ไม่มีผู้ใดเขียนได้เปี่ยมสุนทรียรสเช่นนี้อย่างเด็ดขาด เผิงเฮ่อเหนียนยิ้มเจือน หรือว่าเป็นภูตผีเทพยดา มีฉงลุกขึ้น ชูโคมไฟ แหงนหน้ามองท้องฟ้า ข้าไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ตอนนี้อยากให้โลกนี้มีภูตผีเทพยดา ได้โปรดคุ้มครองให้เป่ยเหลียงเราตีเป่ยหมังให้แตกพ่ายด้วยเถอะ เผิงเฮ่อเหนียนตบแปะหน้าผาก รีบให้คนไปแจ้งท่านอ๋อง อย่าให้เกิดเรื่องไม่คาดคิด สีเฟิ่งเหนียนเร่งฝีเท้ามา ชายหญิงที่ช่วยเขาถือโคมไฟมีอายุแตกต่างกันมาก คนหนึ่งคือหมีเฟิ่งเจียเจ้าถ้ำกระบี่อาปาง อีกคนคือฝานเสี่ยวไฉ สงครามสายลับในโยโจก่อนหน้านี้ หมีเฟิ่งเจียคอยคุ้มกันอยู่ข้างกายหวงฝูผิง จึงไม่ได้สร้างผลงาน แต่ฝานเสี่ยวไฉ สังหารชุยวาจือนักพจน์ผู้คุ้มกฎนิกายเต้าเต๋อ กล่าวได้ว่าสังหารอย่างหาฤโหด เมื่อสายลับห้องเรียดน้ำไปถึง ก็เห็นเลือดเนื้อแหลกเละเต็มผืน ผนังเปลือกไปด้วยคราบโลหิต ตอนนั้นทุกคนเห็นฝานเสี่ยวไฉนั่งบนระเบียงด้านนอกหอระฆัง กำลังเล่นแส้หางม้าของชุยวาจือ ดูอย่างไรก็ไม่เหมือนยอดมือสังหาร กลับดูคล้ายดารุณีไร้เดียงสาเสียมากกว่า สีเฟิ่งเหนียนยอบตัวลงตรงหน้าป้ายศิลา ข้างกายคือบุรุษวัยกลางคน ที่รับตำแหน่งหัวหน้าผู้คุ้มกันจวนเป่ยเลียงอ๋องไปด้วย ฝ่ายหลังรายงานว่า ตรวจพบแล้ว เป็นช่างแกะสลักชื่อว่าอูเจียง น่าจะเป็นชื่อปลอม เป็นบ่าวไพร่ระดับสามในจวนอ๋องมาแล้วสิบหกปีสี่เดือน มีฉายาว่าขิงแก่ เพราะไม่ว่ากินอาหารหรือดื่มสุรา เขาชอบกินขิงแก่ฝานแก้มไปด้วย ปีกลายป่าป้ายศิลาทางนี้รับนายช่าง อูเจียงจึงย้ายจากจวนอ๋องมาทำงานที่นี่ ท่านอ๋อง ข้าน้อยไร้ประสิทธิภาพ ไม่รู้จักคนกระจ่างพอ ขอท่านอ๋องลงโทษด้วย สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า ไม่เกี่ยวกับเจ้า ไม่ต้องโทษตนเอง สีเฟิ่งเหนียนค่อยๆลุกขึ้น หันไปถามหมีเฟิ่งเจีย ว่าอย่างไร หมีเฟิ่งเจียเอ่ยเสียงทุ้ม ข้าเห็นเพียงหนึ่งอักษรหนึ่งกระบี่ รังสีกระบี่ทะลุทะลวงเป็นอิสระ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม อูเจียง แซ่อู นามว่าเจียงที่แปลว่าดินแดน หรือว่าคืออูเจียงที่แปลว่าไร้ซึ่งสกุลเจียง สกุลเจียงของต้าฉูก็ไร้ดินแดนแล้วไม่ใช่หรือ ก่อนจะกล่าวเสียงเบาว่า คนผู้นี้ไม่ได้มีเจตนาร้าย เรื่องนี้พวกเจ้าไม่ต้องสืบสาวราวเรื่องแล้ว สีเฟิ่งเหนียนคาดเดาว่า อูเจียงคือฉีเลี่ยนหัว เทพอักษราแห่งราชวงศ์ต้าฉู่ ฉีเลี่ยนหัว ถือกำเนิดในตระกูลมีอำนาจบารมี เป็นที่ยอมรับว่ามีพรสวรรค์ด้านการเขียนอักษร สีเฟิ่งเหนียนกลับขึ้นเขาชิงเหลียง จากนั้นเดินไปทางสุสานแห่งนั้น ท่านพ่อและท่านแม่ของเขาต่างนอนอยู่ที่นั่น หลังจากสีเซียวเสียชีวิตแล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็สร้างสุสานอาภรณ์ของหลี่อี้ซันผู้เป็นอาจารย์ไว้ด้านข้าง เขาเดินตามลำพังเข้าไปในสุสาน เรื่องที่จดจำได้ผุดขึ้นมามากมาย สิบสามเอกแห่งชุนชิว หวงหลงซื่อถือครองถึงสามเอก ยกตนว่าเป็นเอกแห่งหมากล้อม เอกแห่งอักษรวัด และเอกแห่งหยินหยางการพยากรณ์ เอกแห่งกระบี่อย่างหลี่ฉุนกังเสียชีวิตไปแล้ว เย่ไปขุยเอกแห่งการทหาร ก็เสียชีวิตในสมรภูมิผาซีเลย เอกแห่งความงามอย่างฮองเฮาต้าฉูก็สิ้นพระชนม์ไปแล้ว นักพิณตาบอดแห่งนั้นถังเก่าผู้เป็นเอกแห่งพิณ ก็อุ้มพิณกระโดดแม่น้ำหลังจากแผ่นดินล่มสลาย โจอีฝูแห่งซีสู่ผู้เป็นเอกแห่งภาพวาด ก่อนตายวาดภาพแผ่นดินซีสู่ แล้วนอนเมาไมายวายปราณบนภาพนั้น ถูเสินเช่อเอกแห่งธรณี เชี่ยวชาญศาสตร์ฮวงจุ้ยส่อหากระแสปราณ หลังจากหลีหยางรวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งแล้ว ก็ได้รับพระราชทานความตายอย่างลับๆ สินผิงเอกแห่งกฎหมาย ถูกราษฎรต้มและแบ่งกันลิ้มรส ฉีเสียนเจิ้นเอกแห่งเต๋าสลายร่างที่เท่นสะบั้นมาน หลวงจีนหลงสู้เอกแห่งพุทธ ก็มรณภาพที่นอกประตูนิกายเต้าเต๋อแห่งเปยมัง สิบสองเอกแห่งชุนชิว เป็นที่แน่นอนไม่ผิดพลาดว่าไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว เหลือเพียงเอกแห่งดาบ เกินครึ่งน่าจะเสียชีวิตอย่างไร้ชื่อเสียงไปแล้ว นับตั้งแต่กู้เจี้ยนถังเป็นที่ยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งของวิชาดาบ ชื่อเสียงของเอกแห่งดาบสมัยชุนชิวก็มีคนเอ่ยถึงไม่กี่ครั้ง ค่ำคืนในต้นฤดูวสันต์หิมะโปรยปลายจากกลางฟ้า มีท่าทีว่าจะตกหนักขึ้น สีเฟื่องเหนียนไม่เพียงหยุดฝีเท้า ยังยื่นมือไปรับปุยหิมะ สีเฟื่องเหนียนนึกถึงใบหน้าจิ้งจอกขาวโดยไม่มีสาเหตุ นึกถึงสองดาบ ปักเหมันและวสันต์วิเชียรของใบหน้าจิ้งจอกขาว เขาไม่ทราบอย่างแท้จริงว่าใบหน้าจิ้งจอกขาวเป็นใครกันแน่ มีนามว่าหนันกงผูเยี่ยจริงหรือ แล้วเหตุใดถึงมาเปยเหลียง เหตุใดถึงยืนกรานจะเข้ามาในศาลาสดับคลื่น พรุ่งนี้เช้าเขาต้องเดินทางไปโยโจแล้ว ที่ไม่พบหน้าเหยียนชือจีและขงเจิ้นหลง มิใช่เพราะยังคิดเคืองพวกเขา แต่ทำแบบนี้เป็นการดีต่อพวกเขา ต่อให้ถูกเข้าใจผิด ต่อให้ไม่ได้พบ สีเฟิ่งเหนียงก็ยังกระทำการโดยไม่จำเป็น กลับเขาชิงเหลียงมาเที่ยวหนึ่ง นี่ก็คือมิตรภาพระหว่างพี่น้อง ชีวิตนี้เขายอมรับเพียงสี่คนเป็นพี่น้อง หลี่ฮั่นหลิน เหยียชือจี คงอูชือ และเวินหัว ทันใดนั้น สีเฟิ่งเหนียนที่เดินเชื่องช้าไปข้างหน้า มองเห็นเงาร่างไม่คุ้นเคยหันหลังให้ตนเอง กำลังยืนตรงหน้าป้ายสุสานสองป้ายนั้น ภาพเหตุการณ์นี้ไม่สมเหตุสมผล จวนอ๋องในตอนนี้วางกำลังป้องกันแน่นหนา ไฉนมีคนที่เขาไม่คุ้นเคยแต่เข้ามาในพื้นที่สุสาน เงาร่างนั้นหมุนตัวกลับมา เอ่ยเสียงราบเรียบว่า คนกลับมากลางคืนลมหิมะ